นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องเป็นคนที่ถูกทิ้งมาแต่คนที่ทิ้งไปกลับรู้สึกผิดกับเราสรุปเราควรทำยังไงดีมีคนมาปรึกษาว่าผมโดนทิ้งแล้วคนที่ทิ้งเราเขาเหมือนรู้สึกผิดที่ทำให้เราเสียใจเลยเหมือนอยากกลับมาเป็นเพื่อนกันแต่ผมไม่ได้อยากยุ่งอะไรกับเขาแล้วมันก็ไม่ได้เชิงเกลียดแต่ก็ไม่ได้คุยกับเขาอีกเลยและเขาไม่ได้ทำอะไรไม่ดีกับเราไว้นะครับตอนเลิกกันผมทำผิดต่อเขาหรือเปล่าแบบนี้เพราะเพื่อนผมบางคนก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่มันจะทำให้เขารู้สึกแย่หรือเปล่าที่ผมไม่ยุ่งด้วยผมว่าเรื่องราวนี้ค่อนข้างสับสนสักนิดหนึ่งแต่สิ่งสำคัญที่เป็น keyword ก็คือเขารู้สึกแย่ที่เราทำกับเขาแบบนี้แต่แน่นอนสถานะตอนนี้คือเราเลิกกันไปแล้วหลายคนที่ผมเจอรวมถึงตัวผมเองเราต้องมีความชัดเจนในความรู้สึกนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่สถานะเพื่อนแต่เราทำตัวเหมือนแฟนแน่นอนคนภายนอกก็ต้องเห็นแหละว่าเรารู้สึกยังไงกับคนคนนี้มันจะเกิดความสับสนขึ้นมามากขึ้นและมันจะมีความวุ่นวายบางส่วนที่มันตามมาเช่นกันและอีกมุมหนึ่งก็คือคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วแต่ทำตัวเหมือนเพื่อนประมาณว่าไม่ได้จู๋จีกันมากนักไม่ได้เข้าใกล้กันมากนักอะไรก็ตามแต่เหล่านี้เป็นสิ่งที่มันกลับตาลปัตรกันไปจนทำให้เราไม่สามารถที่จะบอกอย่างชัดเจนว่านี่คือความสัมพันธ์อะไรจริงๆซึ่งผมคิดว่าอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องชัดเจนความรู้สึกสถานะไหนเราก็ทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดนั่นคือโอกาสแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รู้และก็ชัดเจนกับความรู้สึกไปเลยว่าเรารู้สึกแบบนี้กับเขาจริงๆผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าปัญหาคือการที่เรายังคงเป็นห่วงอยู่นั่นแหละความรู้สึกดีๆที่ยังคงเหลืออยู่มันก็ยังทำให้เราคิดถึงเขาว่าเราผิดไหมที่เราไม่ตอบตกลงกับข้อเสนอของเขาแน่นอนว่าสิ่งที่แฟนคุณต้องการให้คุณยอมรับมากขึ้นก็คือขอให้ติดต่อกันบ้างได้ไหมขอให้อย่าเกลียดกันเลยหรือว่าเราเลิกกันเนี่ยเรามาเป็นเพื่อนกันได้หรือเปล่าอะไรทำนองนี้ซึ่งผมก็มีความเข้าใจดีเพราะผมก็มีความชัดเจนความรู้สึกเช่นเดียวกันตอนคบก็พยายามทำให้มันเต็มที่ตอนเลิกก็พยายามทำให้มันเต็มที่เช่นกันคุณต้องมีความพยายามสักนิดนึงในการทำอะไรสักอย่างแต่แน่นอนผมก็ไม่อยากให้คุณใช้คำว่าพยายามในตอนคบกันเพราะมันดูเหมือนว่าคุณอึดอัดคุณต้องกระเสือกกระสนที่จะทำบางสิ่งเพื่อใครสักคนหนึ่งผมอยากให้ความรู้สึกรักเป็นความรู้สึกที่เราออกมาจากใจจริงๆใครหลายคนที่กำลังตามหาความรักรวมถึงตามหารักแท้เนี่ยไม่ว่าคุณกำลังจะตามหาสิ่งใดขอให้คุณตรงกับความรู้สึกตัวเองใครที่ไม่ใช่ปล่อยเข้าไปให้เร็วที่สุดมันไม่มีอะไรผิดพลาดเลยถ้าเกิดสมมติเราคบกับเขาแล้วเรารู้สึกว่าคนนี้มันไม่ใช่อย่ารู้สึกผิดกับการที่เราต้องมาตอบกับตัวเองว่าเฮ้ยเราอุตส่าห์คบกันมาตั้งนานแล้วการเริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อเราลองคบกับคนคนนี้เลยดีไหม ความคิดแบบนี้มันทำให้ก่อเกิดปัญหาตามมามากมายและมันมากกว่าที่คุณคิดไว้อีกความสงสารไม่ใช่ความรักมันคือส่วนหนึ่งของความรักเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดสมมติคุณรักใครสักคนหนึ่งจริงๆคุณจะไม่รู้สึกสงสารเขาหรอกแต่คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขทุกครั้งที่คุณได้เลือกตัดสินใจอยู่กับเขามันไม่มีอะไรที่มันจะมีความสุขไปมากกว่าการที่คุณเลือกเองมันดีกว่าไหมถ้าเกิดสมมติคุณได้ตัดสินใจใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการจริงๆมันดีกว่าไหมที่เรารักเขาและเขาไม่ได้รักเราหรือว่าเราไม่ได้รักเขาแต่เขารักเราฟังแล้วรู้สึกว่าการที่เราโดนทิ้งแต่เรายังพร้อมที่จะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นมันเป็นอะไรที่สำคัญอยู่มากเช่นกันเหมือนกับว่าการเอาใจเขามาใส่ใจเราได้ถูกแสดงออกมาผมเชื่อว่านี่คือประโยคคำปรึกษาที่ดีประโยคหนึ่งคือเป็นเรื่องราวของการที่เรามีเอมพัตตีกับคนอื่นนั่นคือแฟนเก่าเรานั่นคือคนที่เราเคยสนิทสนมกันแต่แน่นอนถ้าเกิดสมมติเราใช้เอมพัตตีผิดจุดการเอาใจเขามาใส่ใจเราในฐานะที่เราไม่มีอะไรต่อกันแล้วนั่นจะหมายความว่าเราเริ่มที่จะสับสนตัวเองเริ่มที่จะตอบตัวเองไม่ได้ว่าเราควรใช้ชีวิตยังไงอย่างแรกที่เป็นอุปสรรคในชีวิตเลยผมเชื่ออุปสรรคแรกก็คือคนคนนั้นเขาไม่ได้ยอมรับเหมือนกับที่เรายอมรับหรือว่าคนคนนั้นเขาไม่ได้เข้าใจอย่างสิ่งที่เราเข้าใจผมเชื่อทุกคนมีหนทางเดินของตัวเองในการที่เราเลือกหนทางนี้เราไม่มีเขาเดินอยู่ด้วยนั่นคือเราต้องปรึกษาเขาไหมเราทำให้เขาเสียใจใช่แต่เราก็บอกเขาไปตรงๆแล้วว่าเฮ้ยครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันการเคลียร์กันการบอกไปตรงๆดีที่สุดแล้วนี่คือฐานะของลูกผู้ชายคนหนึ่งหรือลูกผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้ที่กล้าบอกแฟนเราตรงๆว่าเราอยากจบกับคุณเพราะเราไม่ได้รักคุณแล้วเราอยากจะเดินทางของเราไม่ว่าเราจะเดินร่วมกับใครก็ตามแต่ทางนั้นต้องไม่มีคุณนั่นคือการตอบไปตรงๆมันดูเจ็บแต่มันจบมันดีกว่าการยืดเยื้อต่างๆมากมายการเดินไปข้างหน้าแล้วก้าวข้ามผ่านปัญหานี้ไปมันจะช่วยให้เรารู้สึกว่าทุกการตัดสินใจมันมีผลต่ออนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยถ้าเราตัดสินใจอะไรแล้วต้องเลือกให้ชัดไปเลยอย่าโลเลนี่คือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดในชีวิตของทุกๆคนไม่ว่าคุณจะเลือกตัดสินใจทางไหนจงมั่นใจไม่ว่าใครก็ตามจะเข้าใจเราหรือไม่เข้าใจเรามันไม่สำคัญเท่ากับเรารู้หรือเปล่าว่าทางที่เราเลือกมันต้องมีอะไรที่มันเสียไปบ้างแล้วมันมีอะไรที่ได้มาบ้างเช่นกันผมไม่เคยบอกให้ใครทุกคนเป็นคนดีโดยขาดความเข้าใจผมกลับต้องการให้ทุกคนเป็นคนดีแล้วมีความเข้าใจด้วยเช่นกันถ้าเกิดสมมติคุณเป็นคนดีด้วยความไม่เข้าใจคุณจะไม่รู้ว่าคุณทำดีไปเพราะอะไรคุณจะอึดอัดคุณจะไม่เข้าใจตัวเองรวมถึงคุณก็จะสับสนว่าเฮ้ยไอการที่เราทำความดีเนี่ยเพราะเราเคยได้ยินพอดแคสต์หนึ่งเขาพูดหรือเปล่าแต่มันกลับกลายเป็นว่าชีวิตจริงไม่ใช่เป็นแบบนั้นผมจะพูดตัวอย่างบ่อยมากว่าถ้าเกิดสมมติคุณต้องการชีวิตที่ดีจงทำชีวิตให้ดีถ้าเกิดสมมติคุณไม่ต้องการชีวิตที่ดีคุณก็แค่ทำให้ชีวิตมันเละเท่านั้นเองทำยังไงก็ได้อย่างนั้น นี่คือเหตุปัจจัยที่สำคัญที่สุดในจักรวาลนี้เลยก็ว่าได้ คนที่รู้สึกผิดคือคนที่เขารู้ว่าตัวเขาเองไม่ได้ทำอย่างเต็มที่ หากเราโดนทิ้งแต่เรากลับไม่ได้รู้สึกผิด มันก็มีทั้งสองทางคือเรายังหลงตัวเองอยู่ กับเรารู้ว่าที่ผ่านมาเราพยายามสุดความสามารถแล้วนะ เหมือนกับว่า2กรณีนี้เป็น2กรณีที่เราคุ้นชินกันมาก หลายคนก็หลงตัวเองก็มี ในการที่เรารู้สึกว่าเราไม่รู้สึกผิดนะกับการเลิกกับคนคนนี้ เราหลงตัวเองไปว่าเรารักเขา แต่จริงๆเราไม่ได้รักเขาเลย พอเราไม่ได้รักเขา เราก็ไม่เคยแคร์เขา มันกลับกลายว่าเราไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับการคบกับเรา ผมว่านี่คือความคิดอันเลวร้ายที่สุดในชีวิตเลย ที่คุณจะมอบให้กับใครสักคนหนึ่ง ผมไม่อยากให้คุณใช้ชีวิตความสัมพันธ์เป็นเหมือนเกม ถ้าเกิดสมมุติคุณเป็นแบบนี้ มันหมายความว่าคุณต้องรีบเปลี่ยน แต่กลับกันถ้าเกิดสมมติคุณเป็นอย่างหลัง คือคุณรู้สึกว่าเวลาคุณทำอะไร คุณทำเต็มที่ คุณโฟกัส คุณทุ่มเท แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันจบ ความรู้สึกมันมาตอบแล้วว่าเฮ้ย สิ่งนี้มันไม่ใช่นะ เราต้องเปลี่ยนทางแล้ว แล้วคุณก็ยอมรับมัน คุณปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วเดินหน้า นี่คือการยอมรับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต มันคือความสำเร็จอันสูงสุดที่เราพอที่จะทำได้เลย คือการเปลี่ยนแปลงความจริง แล้วก็ยอมรับตัวเองว่าเรารู้สึกยังไงกับสิ่งนี้จริงๆ สุดท้ายนี้ ทั้งนี้ การสงสารจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์เรื้อรังมากยิ่งขึ้น ความรักกับความสงสารอาจจะเป็นความรู้สึกคล้ายๆกัน แต่พอเรารักใครสักคนหนึ่งจริงๆ ความสงสารมันจะไม่มี มันเป็นความห่วงใยมากกว่า นี่คือประโยคข้างต้นที่ผมได้กล่าวเอาไว้แล้ว และผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่สำคัญจริงๆ เพราะผมเคยคุยกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งจนสนิทสนม จนกลายเป็นว่าเรารู้สึกเรารักกัน แต่ปรากฏว่าเราไม่ได้รักกันหรอก เพราะเขาบอกผมว่าผมแค่รู้สึกสงสารเขาที่เขาไม่มีใคร ผมใช้เวลาคิดเรื่องราวของประโยคนี้นานหลายเดือนมาก จนผมตกผลึกความคิดนี้ว่าจริงๆเราไม่รู้สึกรักเขา เพราะถ้าเกิดสมมุติเรารักเขาจริงๆเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราอยากที่จะมีเขาอยู่ในชีวิตเราจริงๆ บางทีความรักมันอาจจะไม่แสดงออกด้วยการที่เราอยู่ด้วยกันก็ได้ แต่มันคือการแสดงออกว่าเรายอมปล่อยเขาไป เพราะเรารู้ลึกๆว่าเราไม่ได้รักเขาเลย นี่คือความหมายที่เป็นความรักครั้งสุดท้ายที่ผมจะมอบให้ก็เป็นได้เหมือนกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต อย่าพยายามดึงคนที่ไม่ใช่เข้ามาในชีวิตนานจนเกินไป เพราะมันจะทำให้คุณสับสนว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตจริงๆ จงเรียนรู้เรื่องของความสัมพันธ์ อย่าใช้ความเหงาเป็นเครื่องมือ อย่าพยายามที่จะอยู่ใครก็ได้ที่คุณไม่ได้รักเขาเลย โอเค ถ้าเกิดสมมติคุณอยู่เป็นเพื่อนกับเขา ก็ไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเกิดสมมติคุณอยู่กับเขาเป็นแฟน คุณจงรับรักเขาเป็นเหมือนแฟน อย่าพยายามทำให้มันสับสนในชีวิต จงชัดเจนในความสัมพันธ์ เพื่อนกับแฟนแยกให้ออก คนคนนี้เขาจะเป็นยังไงกับเรา ไม่สำคัญเท่ากับเราเป็นยังไงกับเขา จงโฟกัสที่ตัวเอง ว่าเราจะเลือกอะไรในชีวิต แล้วลุยเลย ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ